ส่วนฝั่งกัมพูชานะครับตอนนี้มีทั้งการตั้งรับและมาตรการเชิงรุกครับตั้งรับก็คือหลังจากที่มีการตัดการนำเข้าสินค้าบางประเภทเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงและอื่นๆอีกมากมายเนี่ยนะครับทางนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็กำชับไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ กำกับดูแลไม่ให้มีการโก่งราคาสินค้าภายในประเทศนะครับขณะเดียวกันเรื่องของมาตรการเชิงรุกครับวันนี้คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเตรียมเอกสารในการยื่นศาลโลกกรณีพื้นที่พิพาทสามพื้นที่สามปราสาทกับหนึ่งพื้นที่นั้นก็มีความคืบหน้านะครับมีการประชุมกันเป็นนัดแรก ปรักสุคนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาครับเป็นประธานการประชุมนัดแรกของคณะกรรมการจัดเตรียมเอกสารเพื่อยื่นต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี เจ นะครับในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่พิพาทสี่จุดที่ช่องบกครับปราสาทตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดตาควายณที่ทำการกระทรวงในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ สำนักข่าว Fresh News รายงานครับว่าคณะกรรมการดังกล่าวประกอบไปด้วยคณะทำงานสองคณะครับได้แก่คณะทำงานด้านกฎหมายและคณะทำงานด้านการทูตนะครับการประชุมในครั้งนี้ทางกระทรวงครับบอกว่าเป็นการหารือเกี่ยวกับกรณีข้อพิพาทเขตแดนกับไทยนะครับแล้วก็เป็นการทบทวนรวมไปถึงการหารือเกี่ยวกับความคืบหน้าของงานที่คณะกรรมการกำลังดำเนินการอยู่ครับ เช่นเดียวกับกลยุทธ์และแผนการทำงานนะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายสำคัญที่กำหนดไว้หลังจากกัมพูชายื่นคำร้องต่อศาลโลกเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
นอกจากนี้ค่ะสำนักข่าว Fresh News ยังรายงานด้วยค่ะว่าฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา สั่งการให้รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์ ควบคุมราคาสินค้าในท้องตลาดเพื่อไม่ให้เกิดการโก่งราคา พร้อมทั้งระบุว่ากัมพูชาเป็นประเทศอิสระไม่จำเป็นต้องพึ่งพาประเทศเพื่อนบ้าน หลังจากรัฐบาลกัมพูชากำหนดมาตรการต่างๆเพื่อตอบโต้การดูหมิ่นและคุกคามจากกองทัพไทยรวมถึงการห้ามนำสินค้าบางประเภทเช่นผักผลไม้เครื่องดื่มทุกชนิดน้ำมันเบนซินและแก๊สทุกชนิดหลังใช้มาตรการดังกล่าวรัฐบาลกัมพูชาจึงหันมาส่งเสริมการใช้และสนับสนุนสินค้าในท้องถิ่นแทนค่ะซึ่งก็บอกว่ากัมพูชาพึ่งพาตัวเองได้และแม้ว่าสินค้าบางรายการจะไม่สามารถนำเข้าได้แต่ก็สามารถจัดหาจากภายในประเทศได้ค่ะ
นายกรัฐมนตรีกัมพูชาครับเน้นย้ำให้กระทรวงพาณิชย์ตรวจสอบสินค้าและจัดการเรื่องของการจำหน่ายในตลาดนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าบางรายการในช่วงนี้ครับ แล้วก็ยังเรียกร้องให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพค้าขายผักและผลไม้นะครับหลีกเลี่ยงการขึ้นราคาสินค้าเพื่อแสวงหากำไรเกินควรครับซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคในประเทศต้องลำบากแต่ในทางกลับกันก็ควรจะต้องสามัคคีกันในช่วงเวลานี้ครับ